อ่าใครอยู่ในห้อง วี พี ลงไปเลขไปตั้งแต่เมื่อคืนนะครับอันก็ซื้อค่ะไม่แคร์ แถวบ้าน เก้าเจ็ดหนึ่งหก แปดศูนย์สี่ศูนย์ เก้าห้าเก้าหนึ่งแปดห้า ดูไลฟ์สำนักอื่นก็กลับมาเล่นของอาจารย์คือเก่า <laughs> อันเยอะ เจ้ามือรอดูเลขอาจารย์เหมือนกัน อันขนาดนี้บอกมันไม่ต้องขายแล้วครับอาจารย์ <laughs> อ่ะ อ่า เอาออมสินกันก่อน เนี่ยใครอยากให้อาจารย์ติดสติกเกอร์ให้แบบนี้ก็บอกนะครับมาสำนักนะต้องบอกอาจารย์นะว่าอยากได้ นะ เพราะว่าอยู่ๆให้อาจารย์ไปติดอาจารย์ไม่กล้าไปละลาบละลวงนะครับทุกคนนะครับหรือใครอยากให้ผูกข้อไม้ข้อมือก็บอกอาจารย์นะครับ เนี่ยเราบวงสรวงล่าสุดก็ตั้งแต่ปีหกสองนะครับ นะเนี่ยตั้งแต่ตำหนักยังไม่เสร็จเลยยังไม่มีอะไรนะโล่งโจ้งเลยนะครับอันนี้รอบสี่ปีที่เราจะบวงกันนะครับ ห้องวีก็มาดูอาจารย์ไลฟ์สดเหมือนเดิมเนี่ยพี่น้ำทิพย์บอกลูกหนูจับปิงปองสอง จับให้สองเจ็ดหนึ่งก็อั้นเย่ทันอาจารย์ไลฟ์อั้นไม่รับด้วย อ่ะ ไปดูออมสินก่อนก่อนนะแคปออมสินกันเลยครับ อ่ะอันนี้ออมสินนะอ่านนะครับออมสินนะไม่ใช่รัฐบาลไทยนะแต่เอาเอาไปซื้อสลับได้อะออมสินแคปแคปแล้วบอกอาจารย์ว่าแคปแล้วค่ะสวัสดีพี่แดงครับสวัสดีพี่แดงครับ ดูทุกช็อตค่ะทุกไลฟ์เยอรมันค่ะอาจารย์พี่แดงชุติมาสวัสดีครับเจ้ามือรอเลขอก็อั้นค่ะ เรามี ทุกคนต้องรีบซื้อนะ ตอนนี้อาจารย์ดูเลขธูปปู่เรามันยังไม่อั้นนะครับสวัสดี ห้าพัน คนนะครับโอ้โหวันนี้คนดูจะถึง ห้าพัน แล้ว เออขอบคุณนะครับ รักน้อยๆแต่รักนานๆนะครับ ห้าพัน คนก็แชร์ให้อาจารย์หน่อยนะแคปแล้วยังครับแคปหรือยังออมสินนะออมสินนะอันเนี้ยแต่มันชอบสลับกับไทยนะ พี่ลุงสิแคปเป็นยังเจ้าอยู่ในกลุ่มข่อย <laughs> ลุงห้าบาทพอค่ากับข้าวใช่ครับถ้าพวกน้อยพวกละโอ้โมเมนโมเมนผิดงวดผิดงวด หนึ่งศูนย์หกเจ็ดศูนย์ เนี่ย ทีนี้ถ้าจะจับวินสามตัวให้เอาชุดนี้ไปจับ หนึ่งหนึ่งสามเจ็ดศูนย์ เนี่ย เอาพวกนี้ไปวินกันสามตัวได้นะครับวันนี้ใครเข้าใจก็ค่อยไปวิเคราะห์เนี่ย ในในเลขห้าตัวนี้เอาวินกันได้เลยจะมีสามตัวนะครับ หนึ่งสามเจ็ดศูนย์ป้ายทะเบียนรถผมเลยนะ บ้านเลขที่เลยค่ะเจ็ดหนึ่งสองเนี่ย มันอาจจะออก หนึ่งหนึ่งเจ็ดก็ได้งวดก่อนเราให้เจ็ดหนึ่งหนึ่งเนี่ยอาจารย์ชอบมากเลย อืม สามเจ็ดศูนย์ก็ได้เห็นไหมหนึ่งศูนย์สามก็ได้ หนึ่งศูนย์เจ็ดก็ได้เนี่ยมีหมดนะอ่า เนี่ยในชุดนี้เนี่ยมันวินกันได้ ซื้อเลขควงเลยใช่ครับเลขควงอาจารย์ได้ชุดนี้มานะครับมีหามมาด้วยคือหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งนี่ย้ำว่าหนึ่งเนี่ยมาแน่นอนประมาณนั้น หนึ่งกับเจ็ดมาแน่นอนนะครับเอาศูนย์ใส่ ตัวเด่นเลยที่สุดเลยถ้าเอาศูนย์ใส่ ก็จะเป็นหนึ่งศูนย์เจ็ด เนี่ย ถ้าเอาตามหลักเลยนะครับ หนึ่งหนึ่งสามนะชอบตัวไหนก็จัดนะอาจารย์เขียนให้ดูอันนี้เขียนให้ดูอ่ะ อาจารย์คัดมานะติวเข้มพรุ่งนี้สอบค่ะตั้งใจฟังนะนักเรียนนะเดี๋ยวสอบตกนะครับ อย่าลืมธูปปู่เจ็ดหนึ่งหนึ่งติดไว้นะครับผมกราบละ จ้ะเลขดับงวดนี้เป็นเก้ากับห้า อาจารย์ฟันเลยเก้าห้าเป็นเลขดับ ถ้ามันมาล่ะมาก็ไม่ดับไงแต่อาจารย์ฟันว่าไม่น่ามานะฮะเก้ากับห้าไม่น่ามาบนนะเออฟันดับบนห้าเก้าครับพรุ่งนี้สีส้มสีขาวสีดำได้หมดอ่า จริงๆวันพุธเนี่ยเขียวเหนียวซับได้นะครับ แต่ที่ใส่ส้มมันเป็นวันพระไงอ่า สีดำนี่คืออาจารย์ เชื่อในบารมีปู่องค์ดำ มีในเบอร์ทองจัดเลยครับพี่ธัญมนนะ แคปหรือยังเนี่ย ไฟดิ้นดอกดอกกินนี่แทบแคปแคปพากันแคปไปเก้าห้าอัน คนในครอบครัวนั่นแหละ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวอาจารย์พาไป ดูธูปปู่แล้วก็ขอขมากรรมกันจะได้ไปพักก่อนนะครับ เฮ้ยน้อยค่อยแข็งเหมือน อ่ะแคปแคปฝันว่าคลอดลูกผู้หญิงค่ะอ่ะเลขหนึ่งเลขสองอ่ะมีแน่นอนนะครับอ่ะพร้อม หนึ่ง สอง สาม ธูปปู่นะครับแล้วก็จะไปขอขมากรรมนะครับ การฝันว่าคลอดลูกนะครับเป็นเด็กผู้หญิงเนี่ยไม่ว่าจะฝันใดทั้งสิ้นนะครับไม่ว่าอ่าจะฝันได้ลูกผู้ชายหรือลูกผู้หญิงนะครับก็คือจะเป็นการเริ่มต้นใหม่นะครับอืมเป็นสิ่งที่ดีนะครับเพราะว่าการมีลูกนี่ก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วก็จะแลกมากับความลำบากด้วยนะครับในช่วงนี้ก็อาจจะประมาณว่ามีเงินเท่าไหร่เนี่ยก็ใช้ไปหมดไหมเก็บเงินบ่ค่อยอยู่เด้อช่วงนี้ก็ต้องมีเหตุจำเป็นที่ต้องได้ใช้แต่ว่าก็จะได้ของตอบแทนขึ้นมาก็รอเวลาหน่อยนะครับถ้าเอาตามไม่เอาเป็นหวยนะเออ ฝันว่าจับเฮานะครับจับเฮานี่ก็คือมีเรื่องที่คิดในหัวนั่นแหละคือไม่สบายใจเป็นเดี๋ยวก็จะมีสิ่งไม่ดีเข้ามานะครับ ช่วงนี้ก็ลำบากหน่อยนะครับ อ่ะเดี๋ยวพาไปขอขมากับแคบหรือยังถูกปูแปดสี่ห้าไปซื้อรถซื้อรถตัดเลนน้ำ มันก่อนนะครับทุกคนค่อยฝันนะมา ตั้งนะโมพร้อมกันนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกล่าวตามอาจารย์ครับกายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง สันจิตจกัมมังอสันจิตจกัมมังขมันตุเม อโหสิกัมมังภวตุเม กรรมใดๆไม่ว่าจะเป็น กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ที่ข้าพเจ้า ได้ทำล่วงเกินแก่ผู้ใด ทั้งโดยตั้งใจก็ดี ไม่ได้ตั้งใจก็ดี ในภพชาติใดก็ตาม ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย จงโปรดยกโทษ ให้เป็นอโหสิกรรม ให้แก่ข้าพเจ้า อย่าได้จองเวรจองกรรม ต่อกันอีกเลย แม้แต่กรรมใด ที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้าก็ตาม ข้าพเจ้า ขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น ยกถวายพระพุทธเจ้า เป็นอภัยทาน ขอจงดลใจให้เขาเหล่านั้น กลับมีเมตตาจิต คิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้า เพื่อจะได้ ไม่มีเวรกรรมต่อกันตลอดไป ด้วยอานิสงส์ แห่งอภัยทานนี้ ขอให้ข้าพเจ้า พร้อมทั้งครอบครัว ตลอดจน วงศาคณาญาติ ผู้มีอุปการะคุณของข้าพเจ้า พ้นจาก ความทุกข์ยากลำบากเข็ญใจ ความทุกข์อย่าได้ใกล้ ความเจ็บไข้อย่าได้มี ขอให้มีความสุข สวัสดีมีชัย เสนียดจันไร และอุปัทวันตรายทั้งหลาย <coughs> จงเสื่อมสิ้นหายไป นึกคิดปรารถนาสิ่งใด ที่เป็นไปโดยชอบ ประกอบด้วยธรรม ขอให้สิ่งนั้น จงพลันสำเร็จ <coughs> จงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จ เทินนิพพานังปัจจโยโหตุสาธุสาธุสาธุ